คลิปนี้นะครับพานักเรียนมาเดินหน้าเข้าซองนะ นักเรียนถามว่าเดินหน้าเข้าซองเนี่ย ทำยังไงให้เดินเข้าตรงๆได้เนี่ยผมมีวิธีนะครับ สร้างความมั่นใจให้นักเรียนได้ทำได้นะครับ เดินตรงมาเนี่ยให้เราเลยก่อน เดินหน้าชัดเข้ามาเลย ตอนแรกนักเรียนงงเลยนะเฮ้ยพี่ตั้มทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับอ่ะ ลองถอยดูสิ ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาแล้วหมุนขวาให้หมดครับ ลองหมุนขวาแล้วถอยมาเรื่อยๆครับ แล้วนักเรียนจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมสอนนั่นคืออะไร พอนักเรียนลองทำปุ๊บโอ้ พระเจ้าช่วย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยหน้าตรงกับซองเลย ใช่ครับผม สิ่งนี้แหละครับที่ครูคนอื่นเขาไม่กล้าสอน สิ่งนี้แหละครับที่ครูคนอื่นเขาไม่รู้วิธีทำแต่ผมมีเทคนิคดีๆทำให้นักเรียนสามารถทำได้นะครับทำได้เองด้วย ผมอยู่ด้านนอกรถ ผมไม่ได้บอกอะไรเลย นักเรียนทำตามปุ๊บได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเทคนิคผมเยอะครับ สามารถทำให้นักเรียนเนี่ยมั่นใจในการคุมควบคุมรถนะนะครับ ไม่ว่าจะหมุนพวงมาลัยอะไรยังไง เดินหน้าถอยเข้าซองอะไรยังไงนะครับทำได้เลย ผมมีเทคนิคมากมาย ซึ่งสามารถทำได้อย่างมั่นใจด้วยอะถอยออกจากซองมาปุ๊บเนี่ย นักเรียนไม่กล้าถอยจากซอง กลัวว่ารถจะครูด ผมมีเทคนิคทุกอย่าง บอกให้นักเรียนทำตามปุ๊บ พอนักเรียนทำตามปุ๊บนักเรียนงงเลยทำได้ยังไงนะครับ ไปเรียนที่อื่นมาไม่เคยสอนแบบนี้เลย พอมาเรียนกับพี่ตั้มแม่ทำได้ทุกอย่างดูง่ายไปหมดเลย นี่ขับรถจริงๆเหรอเนี่ย นี่ครูสอนขับรถจริงๆเหรอเนี่ยนะครับ แบบนี้เลยครับที่ผมสอนนะครับ